สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกีพีเรพีกาอีกเช่นเคย อาจารย์กำลังหาตัวเลือกนะคะ เอาตัวเลือกอ่ะนี่ละกันเนาะอ่า สีน้ำเงินกับสีชมพูนะ วันนี้เราจะมาเล่นใน topic content ที่ว่า เขาจะทักหาเราก่อนไหมนะ เขาจะทักหาเราก่อนไหมอ่า ถ้าตอนที่ตอนนี้คุณเงียบหายกันไป เขาจะทักหาหรือ take action หาเราก่อนไหมในลักษณะนี้ แล้วก็ จะดูให้ต่ออีกว่า เขาจะทักมา ถ้าเขาทักมาหรือ take action ก่อนเนี่ย มาหาเราก่อนเนี่ย เขาทำเพื่ออะไร เขาต้องการอะไร นะคะ โอเค เลือกจากสอนสองสัญลักษณ์ก็คือปากกาน้ำเงินแล้วก็ปากกาชมพูนะคะ กับ topic content ที่ว่า เขาคนที่เรานิ่งหายกันไปเงียบกันไป เขาจะทักทายหรือ take action หาเราก่อนไหม แล้วถ้าเกิดว่าไปไพ่ confirm ว่าทักมาทักหาเอ่อติดต่อเราก่อน แล้วเขาทำเพื่ออะไรเขาต้องการอะไรนะคะ เราก็จะไปดูกันเลือกได้แล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกาน้ำเงินนะคะ ไปไกลไปไหม มองไม่เห็น <laughs> ไปเอาตรงนี้กัน โอเค นะ กับ topic content ที่ว่าเอ่อ คนที่เรานึกถึงเขาจะทักทายหรือ take action หาเราก่อนไหม ถ้าไพ่ confirm ว่าทักมาทักหานะคะ เขาต้องการอะไรในการที่ทักมาหรือติดต่อมาหรือ take action มานะคะ ขอดูสถานการณ์พลังงานคุณและเขาก่อนจากไพ่ตัวเลขนะ นี่ตัวเลขเนาะ เนาะตัวเลขบอกได้ทุกเรื่องนะคะ บอกได้ทุกเรื่องว่าเป็นแบบไหนยังไง อ่านตัวเลขก็เหมือนอ่านไพ่ทาโร่ตอนนี้อาจารย์สอนคอร์ส Up Skill ร้อยเรียงการอ่านไพ่อยู่นะคะ แค่เรารู้ keyword ของตัวเลขเราก็จะรู้ว่าสถานการณ์เขาเป็นยังไง อ่านจากตัวเลขนี่แหละ ตัวเลขบอกได้ทุกเรื่องนะคะ มีคนอ่าอ่าใครสนใจอยากเรียนเรื่องของตัวเลข ตัวเลขบอกได้ทุกเรื่อง และการเรียนคอร์สตัวเลขนี้สามารถไปร้อยเรียงเลิกเอ่อเลข อะไรนะเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคล หรือแก้ไขทะเบียนบ้านทะเบียนรถของคุณได้นะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเอ่อจองที่เรียนกันได้ แต่ไม่ใช่เป็นคอร์สกลุ่มนะคะ เพราะว่าคอร์สตัวเลขถ้าเป็นคอร์สกลุ่มอาจารย์ไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วนะ <laughs> ไม่เปิดแล้ว จะเปิดเป็นคอร์สส่วนตัวเท่านั้นนะ อืมอ่ะมาดูกัน ดูพลังงานคุณและเขาหน่อย เอ่อสถานการณ์คุณและเขาหน่อยค่ะ ด้วยด้วยตัวเลข สองนะคะ อืม ยังไงคุณก็มีความเป็นคู่กันนะ คุณรู้สึกว่ามันจะตัดกันไม่ขาด แต่กลายเป็นคู่แรกๆก็มาดี แต่เหมือนสถานะความสัมพันธ์กลายเหมือน friend with benefit ก็มี บางคู่บางเคสอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เออแรกๆก็ดูแลกันดีนะคะ ดูเข้ามา support ดูแลใจใส่เหมือนเป็นคู่เหมือนพรหมลิขิตเลย สิ่งที่คุณรู้สึกนะ แต่พอนานวันเข้ากลายเป็นว่าเหมือน มันมีความห่างเหินกันเกิดขึ้นนะคะ มันมีความห่างเหินกันเกิดขึ้น ก็กลายเป็นเหมือนเพื่อน หรือเกินกับคำว่าเพื่อน ความรู้สึกที่โรแมนติก หรือความรักที่มีต่อกันลดน้อยถอยลงไปนะ สอง สาม นะคะ เจ็ด เนาะ เห็นไหม มีความเหนื่อยนะคะ เออ สิบ สิบสอง สิบสอง ก็เป็นเลขสามก็อยู่ดีเนาะ มีความเหนื่อยความสัมพันธ์ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้ทำงานหนักในเรื่องของความสัมพันธ์ พยายามที่จะรักษามันไว้ ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้จากก่อนแรกหรือเริ่มแรกมันจะดีดีนะ ตอนหลังกลายเป็นว่าห่างเหิน เอ่อ มีความห่างเหินในความสัมพันธ์อย่างเห็นได้ชัด แต่มันก็ยังไปต่อกันอยู่ดี แต่ไปต่อด้วยความไม่ค่อยสบายใจเนาะ สามเจ็ด ก็ไม่ค่อยสบายใจนะ เพราะจริงๆแล้ว บางทีตัวคุณเองนะ อาจารย์รู้สึกจากหน้าไพ่คือตัวคุณเองคือมันเหนื่อยอะ มันมีความเหนื่อยความทุกข์ที่อยู่ในเนี้ย ตัวคุณเองบางทีคุณก็อยากจะปล่อยมือแล้วนะ ในตรงนี้แต่มันคุณยังติดยึดติดกับความทรงจำความรู้สึกเดิมๆ จากเมื่อก่อนที่เราเคยมีกันและกัน ก็เป็นไปได้ว่าสถานการณ์คุณและเขาเป็นในลักษณะที่อาจจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานเป็นเพื่อนกันมาก่อน นะ เป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็มาถูกตาต้องใจนะ คบหาดูใจกัน แต่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แรกๆก็ดี พอนานวันไปก็มีความห่างเหินกลายเป็นแค่ friend with benefit หรือเกินกับคำว่าเพื่อน แต่ก็ยังไปต่ออยู่นะ เพราะว่ามันยังมีความผูกพัน ความรู้สึกของความว่าคนที่ใช่หรือพรหมลิขิตตรงนั้นเกิดขึ้นอยู่นะคะ อาจจะเกิดในวันวัน วันจันทร์วันพุธ แล้วก็วันเสาร์ได้นะ โอเค นี่คือสถานการณ์คุณจากตัวเลข เดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน เดี๋ยวนี้อาจารย์อ่านตัวเลข บอกแล้วว่าตัวเลขบอกได้ทุกเรื่องนะ มาดูกันว่านะคะ ตอนนี้คือมันกัน เอ่อ ดูเขาว่าเขาจะ take action ทักหาคุณก่อนไหม หรือ take action หาคุณก่อนไหม ถ้าคุณยังเงียบยังนิ่งกันอยู่แบบนี้ มันยังไม่ได้เลิกกันนะคะ สถานการณ์ยังไม่ได้เลิก ยังไม่ได้จบกันขาดนะ ต้องบอกแบบนี้ แต่มีการห่างกันเกิดขึ้น อืม เขาจะทักหาคุณก่อนไหม Ace of Wands เขาคนนั้นจะทักหาเราก่อนไหมคะ Ten of Swords Seven of Swords King of Pentacles อืม คนคนนี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์หน้าที่การงานดีนะ มีความเป็นตัวตนตัวเองสูง ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงคนคนนี้ยากนะ อาจารย์บอกแบบนี้เลยว่ายากเนาะ ขอดู Eight of Wands หน่อย หนึ่งไม้หน่อย หกเหรียญ แปดดาบ หน้าไพ่นี้นะคะ ซึ่งคุณไม่ต้อง เอ่อ เชื่ออาจารย์นะ ไม่ต้องเชื่อนะ จากหน้าไพ่นี้เป็นไปได้ว่าเขาอ่ะจะไม่ได้ทักหาคุณก่อน หรือ take action หาคุณก่อนนะคะ จะเป็นคุณที่เป็นคนที่ take action หรือทักทายในลักษณะที่ เอ่อ อาจจะเหมือนว่าไม่ได้ทำแบบ เออ เหมือนไปง้อ คุณไม่ได้เข้าไปง้อหรอก อ่ะ บอกเลยว่าคุณไม่ได้เข้าไปง้อ อาจจะได้ว่าคุณรู้จักกัน เห็นกันในที่เรียนที่ทำงาน คือมันต้องเห็นกันอยู่ กลายเป็นว่ามันเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องอาจจะต้องทักหรือพูดคุย ในลักษณะแบบนี้ เป็นการที่ เอ่อ มี feedback กลับไปหาเขาก่อน ในลักษณะนี้ อาจจะมีเรื่องเรื่องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ในลักษณะนี้นะ ขอดูหน่อย Five of Cups ขอดูหนึ่งไม้แล้วก็หกเหรียญ สองถ้วย หรือในบางคู่นะ ในบางคู่คุณก็ตัดอกตัดใจไม่ได้เนาะ ก็ เออ ก็ไม่อยากจะเลิก ก็ยังถึงแม้จะความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในสภาวะที่คลุมเครือหรือมีการแง่งอนกันอยู่ คุณก็ยังไม่ได้อยากจะเลิก แล้วคุณก็รู้อุปนิสัยของคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ดีว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นตัวตน อีโก้จัดนะ ในลักษณะนี้ ถ้าคุณไม่ทักก็มีโอกาสที่เขาจะไม่ติดต่อหรือไม่สื่อสาร หรือในแง่หนึ่งคุณอัดอั้นตันใจ ทักเลยดีกว่านะ ทักในแง่หนึ่งก็คือคุณก็ยังรักเขาอยู่นั่นแหละนะ คุณยังอยากให้โอกาสเขาอยู่เนาะ ให้เขาแสดงออกมาว่า เออ คุณก็ยังไม่ได้ไปไหน คุณก็ยังมีการรอคอยหรืออยู่ตรงนี้อยู่นะคะ อาจารย์มองว่าหน้าไพ่นี้เขาไม่ได้ทักหาคุณก่อน แล้วก็ไม่ได้ take action หาคุณก่อนนะ แต่กลายเป็นว่าคุณจะมีการ take action หาเขาก่อนนะ อืม หรือในยะหนึ่ง ในยะหนึ่ง ถ้าเขา take action หาคุณ หน้าไพ่นี้นะคะ จะเป็นการ take action ที่น้อยมาก ที่น้อยมาก แต่ที่น้อยมากที่ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ หรือทักหาคุณที่ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ จะกลายเป็นว่าคุณจะเป็นคนที่ take action ที่ชัดเจนมากยิ่งกว่านะคะ เอ่อ จากหน้าไพ่นี้อาจารย์ตีให้เป็นคุณที่เป็นคนทักทายหรือ take action ในเรื่องความสัมพันธ์นี้ก่อนเนาะ แล้วสถานการณ์เป็นอย่างไรนะ คือในเมื่อเขาไม่ได้ทักหาเราก่อน ก็ต้องอ่านสถานการณ์ต่อไป Ten of Swords Eight of Swords Seven of Swords The Star เนาะ ตัวคุณเองก็รู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นขึ้น จริงๆแล้วคุณก็ยังรักเขาอยู่ บางคู่บางเคสมีการทักไปแล้วนะคะ ทักไปแล้วแต่เขาก็มีการ feedback ตอบกลับมาในลักษณะห่างเหินด้วยนะ ไพ่สลับกันได้นะคะ อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่ต้องขออภัยนะ อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่ เอ่อ ก็มีการห่างเหินกันได้ เพราะว่าบางคู่บางเคสอาจอยู่ในที่ความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกัน แต่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ Third party ได้ด้วยนะคะ มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาจึงไม่สามารถที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการคุณได้นะ มันจะทำให้คุณรู้สึก fail แต่เขาจะมีการแสดงออกอยู่แหละว่ายังต้องการมีคุณ แต่ยังไม่ได้แสดงออกแบบชัดชัดชัดเลยนะ ชัดๆเลยว่าเขาต้องการคุณแบบจะเป็นจะตาย แต่แสดงออกอยู่ให้คุณรู้ว่าเออเขายังต้องการคุณ แล้วคุณก็จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทรงอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณมาก อาจารย์รู้สึกแบบนี้เลยเนาะ เหมือนคุณก็ยังตัดรอน ตัดความรู้สึกที่ออกจากเขาไปไม่ได้ ตัวคุณเองลึกๆภายในใจคุณมองว่าเขาอาจจะเป็นพรหมลิขิตของคุณก็ได้นะคะ อืม คุณถึงรู้สึกตัดได้ยาก นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่า เอ่อ เขาจะทักหาคุณก่อนไหม เอ่อ หรือ take action หาคุณก่อนไหม แล้วความรู้สึกเขาเป็นอย่างไร หรือเขาการกลับมาของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไร อ่า หน้าไพ่นี้คืออาจารย์ตีความให้ว่าเขาจะไม่ได้ take ก่อน นะคะ เขาจะไม่ได้ take ก่อน หรือไม่ได้ทักหาคุณก่อน แต่จะเป็นการที่คุณเนี่ย take action หรือทักหาเขา ในลักษณะที่ เอ่อ มีเหตุจำเป็น หรือเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือในยะหนึ่งคุณก็แฝงไปด้วยว่าคุณก็อยากเริ่มต้นใหม่กับเขา ที่แสดงออกไป แต่คุณจะไม่ได้แสดงออกแบบตรงๆว่าเป็นการง้อ นะ ก็คือทักหาเขาในลักษณะนี้ หรือถ้าในมุมมองที่ดีเลยนะ กับคำถามว่าเขาจะทักหาคุณก่อนไหม หรือ take action คุณก่อนไหม ก็เขาจะแสดงออกอย่างเล็กน้อย เล็กน้อย แล้วกลายเป็นว่าคุณจะเป็นคนที่แสดงออกมากกว่านะคะ แล้ว การที่ take action ไปแล้ว ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เขาก็จะอยู่นิ่งๆนะ เขาจะมีการแสดงออกในลักษณะที่ไม่ชัดเจนมาก ให้คุณได้รู้สึก ในยะหนึ่งเขาอาจจะยังงอนคุณอยู่ หรือโกรธคุณอยู่ก็ได้ ในความว่าที่ผ่านมาคุณให้ priority เขาเยอะนะคะ เขาก็เลยแบบดึงดันดื้อดึงเอาแต่ใจของตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะ ไม่แสดงออกอะไรมาก แต่แสดงท่าทีเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเขายังต้องการมีคุณต่อไปในความสัมพันธ์ คุณจะรู้สึกแย่ในสิ่งที่เขาเป็นนะ ว่าเหมือนว่าเออที่เราหายไปเนี่ย ที่เราเงียบไปเนี่ย คือเขาไม่ได้คิดถึงหรือเขาไม่ได้แบบนึกถึงหรือไง หรือเราเป็นเราคนเดียวที่เรารู้สึกตรงนี้ จากตรงไหนเหรอ จากเจ็ดถ้วยห้าถ้วยเป็น เอ่อ จากสองถ้วยห้าถ้วยเป็นเจ็ดกับสาม คุณจะรู้สึกแบบเฟลอะกับเขาว่า อืม มีเราคนเดียวเหรอที่คิดถึงเขาฝ่ายเดียวนะ เพราะเขาจะแสดงออกกับคุณน้อยมาก แล้วเขาก็เป็นตัวตนของเขาแบบนี้เสมอ นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เขาไม่สามารถแสดงออกอะไรให้มันชัดเจนไปมากกว่านี้นะคะ โอเค ก็นี่ก็คือสถานการณ์นะ อ่านตามไพ่เลย เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุ เอ่อ ราศีกุม ธาตุดินพฤษภกรกฎได้เนาะ ก็จบเรียบร้อย เป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันนะคะ เอ่อ คำๆก็พอสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ Official นะคะ โอนเท่ากับจองเนาะโอนเท่ากับจองไม่โอนไม่ได้จองนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้จองคิวกันเนาะ โอเค ช่วงนี้อาจารย์งานเยอะหน่อยแอดมินก็อาจารย์แอดมินก็งานเยอะนะ สอนเยอะช่วงนี้ อ่าก็ต้องขออภัยในการตอบกลับล่าช้า ทั้งอาจารย์และแอดมินนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ subscribe ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่อาจารย์อาการไปอย่างเงี้ยมันลมมันจะตีขึ้นเหมือนเหมือนเหมือนมันจะเลอกั้นมันไว้ <laughs> เลยแบบพูดตะขิดตะตะขิดตะขวางตะขัดนิดนึงนะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกปากกาชมพูกับ topic content ที่ว่า เอ่อเขาจะทักหาหรือ take action หาเราก่อนไหม แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำตามนั้นนะคะ มีทักหาหรือ take action แล้ว เขาทำไมเขาถึงทำตรงนั้นนะ เขาต้องการอะไร ในการที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นะ เราก็มาดูกัน แต่อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่ เพราะว่าหน้าไพ่อาจจะเปิดได้ว่าเขาไม่ได้ทักมาก่อน คุณอาจจะเป็นคนทักเขาก่อน แต่อาจารย์อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ อืม โอเค แล้วก็มาดูที่สถานการณ์คุณเขากับคุณกับเขาก่อนจากตัวเลข ตัวเลขบอกทุกเรื่องนะคะ ตัวเลขสามารถบอกทุกเรื่องราวได้หมดเนาะ เพียงแต่ว่ารู้ keyword ของตัวเลข รู้พลังงานของตัวเลข แล้วก็ร้อยเรียงอ่านเหมือนอ่านไพ่นะ เหมือนอ่านไพ่นะ เอ่อ ช่วงนี้อาจารย์ก็สอนคอร์ส Up Skill ร้อยเรียงอ่านไพ่อยู่ อ่า ก็สอนการอ่านร้อยเรียงอยู่ มี อ่า ถ้าใครสนใจในการจะลงคอร์สอ่านตัวเลขอาจารย์สอนนะคะ สอนนะคะ เปิดคอร์ส แต่ว่าไม่ได้เป็น เป็นเปิดคอร์สกลุ่มนะ คอร์สกลุ่ม อาจารย์ไม่เปิดแล้วนะ ก็ซึ่งอาจจะเป็นปีหน้า ปีหน้าอาจจะเปิดนะ ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่สำหรับคอร์สตัวเลขนะคะ ตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากเรียนศาสตร์คอร์สตัวเลขนะ สอนทุกเทคนิคจากประสบการณ์ที่อาจารย์เอ่อใช้กับตัวเองมาในเรื่องของตัวเลขนะคะ อ่านตัวเลขอ่านคนได้ขาดเลยนะ บอกตรงๆ ไม่ต้องดูอะไรมาก ดูตัวเลขที่เขาเป็น เขาเป็นยังไงแบบไหนอะไรชัดมากนะ ถ้าใครสนใจอยากลงเรียนคอร์สนี้ทักมาที่แอดมิน เดี๋ยวแอดมินแจ้งรายละเอียด แต่เป็นคอร์ส private นะ เรียนสองวันมีโอกาส เอ่อ เรียนสองวันหนึ่งเรียนออนไลน์ เอ่อ ทั้งสองวัน หรือเรียนออนไลน์หนึ่งวัน และอีกหนึ่งวันพบปะอาจารย์ได้ ถ้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจอยากลงเรียนคอร์สนั้นก็ตามก็ได้นะ แจ้งไว้ แจ้งไว้ อ่ะ มาดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนว่าแบบไหนยังไง จากพลังงานตัวเลขนะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันนะคะ หก นะ หก เลขหก อืม ความสุขเนาะ หก หนึ่ง อ่ะ อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์คุณยังไม่ได้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นแฟนกันนะ อ่า หน้าไพ่นี้คือความสัมพันธ์เป็นในลักษณะที่ยังไม่ตัดสินใจในการที่จะเป็นแฟนกันเนาะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้ยังกักท่าทีกันอยู่ อาจจะเป็นคุณก็ได้ ที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะเป็นแฟนใครนะ แต่ก็มีความสุขกับการที่มีเขา เออ ขาดเขาไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใครนะ อืม เจ็ด นะคะ มีความเหนื่อยอยู่ในนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ หก หนึ่ง เจ็ด จริงๆแล้วในบางครั้งที่ผ่านมาอาจารย์เห็นบางอย่างเกิดขึ้น คุณกับเขามันมีความไม่คิด เอ่อ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน บางคู่บางเคสอาจจะอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์แตกต่างทางด้าน ทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติได้เนาะ เอ่อ ก่อนที่คุณคบกันหรือคุณมีความสัมพันธ์กันแรกๆมันดี แต่ตอนหลังกลายเป็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีทัศนคติในทิศทางของตัวเองเป็นหลักเนาะ เอามุมของตัวเองเป็นใหญ่นะ ก็จะอาจจะต้องมีการต่อล้อต่อเถียงหรือโต้เถียงในเรื่องความคิดของตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆเนาะ อืม คือมีความเป็นตัวตนสูงของแต่ละคนนะ ถามว่าก็ตอนแรกอะดีเลยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วดีดี แล้วก็อยู่ดีๆมันก็มีการห่างเหินขึ้นมา อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้รู้สึกว่า เออ ยังไม่พร้อมกับการที่จะมีคู่ตอนนี้นะ เมื่อสถานการณ์คือพลังงานมันเป็นแบบนี้ปุ๊บ อาจารย์ต้องบอกนิดนึงนะ เมื่อ เมื่อเรามองว่าเรา เราอยากมีแฟนนะ ลองพูดคำนี้นะ พูดง่ายๆ อธิบายง่ายๆ เราอยากมีแฟน แต่เราบอกว่าเราไม่พร้อมจะมีแฟน มันจะอยู่ในลักษณะที่เป็นพลังงานก้ำกึ่ง ถูกไหม การเป็นแฟนหรือเป็นคู่รักกันก็คือจะยอมแชร์ หรือยอมแชร์พื้นที่ของตัวเองเพื่ออีกคนหนึ่ง ถูกปะ เออ ให้เขามาเข้ามาในพื้นที่ของเรา แต่เราอยากมีใครสักคนมาให้ทำให้เรามีความสุข แต่เราไม่ยอมแชร์พื้นที่ของเราให้กับเขา กลายเป็นว่าความสัมพันธ์กลายเป็นว่ามันก้ำกึ่งระหว่างว่าแฟนก็ไม่ใช่ เพื่อนก็ไม่เชิงนะ แล้วคราวนี้คุณกับเขาก็วาง วางสถานะหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์ในลักษณะที่ มันไปไม่ถูกอ่ะ เออ มันไปไม่ถูกเพราะมันไม่ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อ่านได้เลยว่า เออ สถานการณ์คุณและเขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน อืม แบบยังไม่มีใครที่จะยอมรับที่จะให้พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองให้กับอีกคนหนึ่ง หรือเป็นทั้งคู่เลยก็ได้ เลยมีความเหนื่อยในความสัมพันธ์แต่ยังไปกันต่อนะ ยังไปกันต่อก็เพราะมันยังมีความสุข อยู่ตรงนี้อยู่ ยังมีความสุขกับการที่มีกันและกัน อยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีความห่างในที่ว่าต่างคนต่างไม่แชร์พื้นที่ของกันและกัน ให้แก่กันนะ ก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเครียดอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในที่นี้อาจจะทำงานหนักในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วย อืม นี่คือสถานการณ์คุณและเขา ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันที่นะ เอ้ย ไม่ใช่วันที่ดิ วัน วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ได้นะคะ โอเค ก็นี่คือสถานการณ์คุณและเขา เราก็จะไปดูกันที่กับเรื่องของ เอ่อ ว่าเขาจะทักหาเราไหม ทักหาเราก่อนไหม ถ้าเรายังนิ่งอยู่แบบนี้ ทักหาเราไหม หรือ take action กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก่อนไหมนะคะ เราก็ไปดูกัน ก็อาจารย์ต้องบอกนิดนึงว่าดวงแบบโดยรวมไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ สนใจดูดวง เอ่อ ดูดวงแนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่านะ อืม Page of Wands เขาจะทักหาเราก่อนไหม <laughs> อืม Ten of Pentacles Temperance Chariot หน้าไพ่นี้คือเขาทักหาคุณก่อนนะคะ เขาจะมีการ take action บางสิ่งบางอย่าง เพื่อสื่อสารว่าอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วเราจะไปดูกันว่า เขาทำ เขากลับมาต้องการอะไร หรือทักมาเพื่อต้องการอะไร แต่หน้าไพ่คือต้องการกลับมานะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรนะ หน้าไพ่นี่คือเขาจะ take action แต่เขาจะทำไม่เยอะนะ อาจารย์บอกนิดนึง คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า อายุน้อยกว่านะ หรือมีความไม่สม่ำเสมอหรือไม่เสถียรในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความรักนะ มีความเอาแต่ใจในตัวเองพอสมควร อยากจะทักก็ทัก อยากจะหายก็หายนะ ฟีลลิ่งเขาจะเป็นแบบนั้น แต่ตอนนี้ที่คุณเงียบไปก็คือเขาจะทักหา แต่ในลักษณะที่ เอ่อ จะทำให้คุณแหละ ให้คุณรู้ชัดนั่นแหละ ว่าเขาต้องการที่จะมีคุณ อืม ต้องการที่จะมีคุณหรืออยากคุยกับคุณต่อไป แต่ว่าในลักษณะที่จะไม่ชัดเจนหรือจริงจังขนาดที่คุณจับต้องได้อะ รู้ได้ชัดอยู่นะ รู้ได้ชัด แต่ว่าจะไม่ได้ขนาดว่า เออ ตัวเองขอโทษนะ เออ กลับมาคุยกันเถอะ อะไรเงี้ย ไม่ใช่สไตล์นั้น จะเป็นในลักษณะ เออ วันนี้กินข้าวปะ อะไรเงี้ย กินข้าวหรือยัง เป็นไงบ้าง เหนื่อยเปล่า เออ ในสไตล์แบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาจะทักหาคุณเนาะ โอเค เขาทักมาทำไมคะ ทักเพื่อ อืม The Star เห็นไหม ก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ <laughs> อยากเริ่มต้นใหม่อ่ะ เออ นะ เพราะตอนนี้คุณก็นิ่งนะ คุณก็นิ่งนะ เห็นไหมไพ่ขึ้น Chariot เป็นความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทาง ทัศนคติ คนอย่างคุณอาจารย์บอกเลยว่าคนอย่างคุณ ถ้าคุณบอกว่าไม่โอเค มันคือไม่โอเค นะ เขารู้นิสัยใจคอคุณอยู่นะ ถ้าไม่โอเคคือไม่โอเค เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาต้องการอยากมีคุณต่อไป เขาก็ต้องทักหาก่อนนะ เชื่อหายหลบเป็น <laughs> เอ่อ เดี๋ยว เอ่อ คุณไม่ต้องห่วงนะ แล้วเดี๋ยวมันจะวนกลับไปลูปเดิม เห็นหน้าไพ่แล้วก็ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำกับคุณ เพราะขึ้น Hierophant ยังไง เออก็เดี๋ยวมันก็กลับไปเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่ดีอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ feeling ประมาณนั้นก็เหมือนคุณเองก็ปงๆเข้าใจเขาบ้างอยู่ อยู่ว่าเขาเป็นยังไงแบบไหนนะ ตัวคุณก็เออเข้าใจอยู่แต่บางทีคุณก็สั่งสอนให้เขาหรือแสดงออกให้เขาได้รู้บ้างว่า คุณไม่ใช่ง่ายนะเออสไตล์คุณอย่างนั้นนะ โอเคเราก็มาดูกันนะคะ ตอบทั้งหมดเลยว่าเขาที่ในที่สุดเราก็จะทักทายหาเราก่อนหรือ take action หาเราก่อนไหม แล้วเขาต้องการอะไรก็คือเขาจะทักนะจะมีการแสดงออกในลักษณะที่เอ่อถึงแม้จะไม่ได้แบบเหมือนมาง้อเลย แต่เป็นการที่แสดงออกอย่างได้เห็นได้ชัดว่าเขาทักมาอย่างชัดๆเนาะ Ten of Pentacles Temperance ก็คือหนึ่งที่เขาทักมาเพราะอะไร เพราะลดสถานการณ์ความตึงเครียดนี้ลงให้คุณอ่อนลงเนาะ Chariot เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรหรือเข้ามาแบบในมุมลักษณะอื่น เขาก็เกรงเกรงใจคุณอยู่เหมือนกันว่าคุณจะยังไง เพราะฉะนั้นทำในลักษณะที่เนียนๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเนี้ย จะทำให้คุณผ่อนคลาย แล้วคุณก็จะได้เหมือนเปิดเผยหรือว่า ความเป็นตัวของตัวเองออกมาในลักษณะที่ดีขึ้นไปนะเห็นไหมเออแล้วก็คือเหมือนหยั่งเชิงด้วยเออ Page of Wands Ten of Pentacles แล้ว Temperance คือเหมือนหยั่งเชิงคุณด้วยว่าเขาจะต้องทำอย่างไรต่อกับคุณต่อ เออถ้าเกิดคุณออกไปในลักษณะที่เกรี้ยวกราดหรือลักษณะที่ยังเงียบเนี่ยเราก็จะดูว่าเขาจะต้อง take action ไงต่อนะคะ นี่คือการวิธีการที่เขาจะทักมา ทักมาแน่ แล้วก็ทักมาทำไมก็แน่นอน คุณใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้อาจทำงานเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์หรือทำงานกลางคืน หรือในยะหนึ่งก็เป็นคนที่เออดูเจิดจรัสนะคะดูเจิดจรัสดูดีในสายตาของเขานะเขาในมองมาที่คุณก็คือความสัมพันธ์นี้หรือตัวคุณเป็นความหวังของเขาเหมือนกัน นะเอ่อเขาต้องการเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆนะ Seven of Swords The Hierophant เนี่ยมา confirm ได้ไง เพราะว่า Hierophant คุณเป็นคนคิดดีคิดบวก เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆเอ่อในในที่สุดกับการที่เขาทักกลับมาเนี่ย แล้วคุณก็จะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรามีกันและกัน เป็นความหวังที่เดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์นี้ได้ ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เพราะคุณเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่าย เข้าใจอะไรได้ง่าย ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการก็คือตรงนั้น Seven of Swords กลับไปเป็นเหมือนที่เคยเป็นนะ แล้วความสัมพันธ์คุณอาจารย์มองว่าเป็นไปเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ ที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Hierophant ขึ้นมา ตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยเรื่องมาก ไม่ค่อยเร้าหรือนะ เออ เพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ชอบกับการที่ถูกกระทำ อืม คุณก็แสดงออกให้เขารู้ว่า อย่ามาทำแบบนี้กับคุณ ไม่ได้ใจดีจนมากเกินไปที่ใครจะทำอะไรกับคุณก็ได้ คุณจะเป็นคนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ารู้จักมา เอ่อ ทำดีหรือว่าขอโทษขออภัยแล้วแจกแจงเหตุและปัจจัยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ให้อภัยก็กลับไปคบหาดูใจกันได้อีกในลักษณะนี้นะคะ ก็กลับไปดูแลกันเหมือนกันและกันอีกในตามนี้นะ โอเค งั้นสรุปให้ได้ว่า เขาจะทักหาคุณหรือ take action หาคุณก่อน เพื่อต้องการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ไปต่อไปกับคุณในลักษณะที่เหมือนที่เคยเป็นและที่ผ่านมา แต่ลักษณะการทักทายหาเขา เออทักทายหาคุณ หรือ take action หาคุณเนี่ย เขาจะอาศัยการตีเนียน นะ ตีเนียนแล้วหยั่งเชิงว่าคุณจะเป็นยังไงแบบไหนแล้วก็อะไรนะ แต่เขาจะหาวิธีการที่แสดงออกให้ได้รู้ เออให้คุณได้รู้ว่า เออโอเค เออเขาอาจจะผิดไปแล้วเรื่องเงียบไปหนูนั่นนี่เพื่อให้คุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนเช่นเดิมนะ โอเค ก็จบเรียบร้อย เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีธนู ราศีกรกฎ ราศีกุม ราศีพฤษภได้นะคะ ก็จบเรียบร้อย เป็นดวงแบบโดยรวมนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะ รายละเอียด อ่า เอ่อ รายละเอียดก็อยู่ใน ไลน์ Official แอด ไลน์ Official จองคิวกับแอดมินหรือจองคิวกับอาจารย์โดยตรงก็ได้ พิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งก็จะได้จองคิวกับอาจารย์โดยตรง ต้องขออภัยในการตอบกลับล่าช้าไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือแอดมินนะคะ โอเคก็จบเรียบร้อย ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ Subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ